ถงเฉวเมินห่าว สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกันในวิชาภาษาจีนอีกครั้งนะคะ จากบทเรียนที่ผ่านมา เด็กๆได้เรียนคำศัพท์ไปหลายคำ เด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ คุณครูจะพูดคำศัพท์ภาษาจีน แล้วให้นักเรียนจับอวัยวะในร่างกายให้ถูกต้อง หนีเมินจุ่นเป้ยห่าวเลยมา เด็กๆเตรียมพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ 眼睛眼睛头发头发眉毛眉毛鼻子鼻子耳朵耳朵手手腿腿เด็กๆทำถูกกันไหมคะ เรามาเรียนคำศัพท์เพิ่มเติมของบทนี้กันต่อนะคะ เจ้อ นี่ เจ้อ นี่ ชื่อ คือหรือเป็น ชื่อ คือหรือเป็น 什么 อะไร 什么 อะไร วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับประโยคกันนะคะ ซึ่งประโยคนี้เด็กๆได้เรียนกันไปแล้ว เป็นการทบทวนอีกครั้งนะคะ เวลาถามให้ถามว่า เจ้อชื่อ什么 นี่คืออะไร เวลาตอบให้ตอบว่า เจ้อชื่อ จุดจุดจุด นี่คือ จุดจุดจุด เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ จากภาพนี้เราจะถามว่า เจ้อชื่อเฉินเมอ นี่คืออะไร เวลาตอบเด็กๆก็ตอบว่า เจ้อชื่อเหยียนจิง นี่คือตา ต่อไปนะคะ เจ้อชื่อเฉินเมอ นี่คืออะไร เจ้อชื่อโฉ นี่คือมือ ต่อไปค่ะ เจ้อชื่อเฉินเมอ นี่คืออะไร เจ้อชื่อปีจื่อ นี่คือจมูก เด็กๆพอจะเข้าใจกันไหมคะ เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ตีอี ข้อที่หนึ่ง เจ้อชื่อเฉินเมอ ภาพนี้คืออะไรนะ เด็กๆลองตอบกันดูนะคะ เฉลย 这是耳朵。第二 ข้อที่สอง 这是什么？เฉลย 这是眉毛。第三 ข้อที่สาม 这是什么？เฉลย 这是脚。นักเรียนพอจะทำกันได้ไหมคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเรียนวิชาภาษาจีนแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ ใจเจียน。